พี่น้องชาวปีกุนครับในช่วง หก เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเส้นทางของ Wheel of Fortune เส้นทางของจักรพรรดินีและเส้นทางของ The Sun มาอยู่ในวงจรชีวิตของท่านอย่างไม่น่าเชื่อนะครับและนั่นคือโอกาสของท่านที่จะได้รับความสำเร็จความมั่นคงความสมหวังเงินจำนวนมากๆร่ำรวยมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีและมีความรักที่ดีมากนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีกุนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชาวปีกุนในช่วง หก เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคือตั้งแต่กรกฎาคม จนถึงธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรวมทั้ง หก เดือนนะครับเป็นแนวทางชีวิตเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านนะครับ ก็ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะเลือกเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวปีกุน ในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานการดำเนินชีวิตของชาวปีกุน จะมีอย่างไรในช่วงหกเดือนสุดท้ายปีนี้นะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองรับทรัพย์จำนวนมากๆได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญร่ำรวย และก็มีโอกาสได้รับเงินล้านรับโชคลาภอาจจะถูกรางวัลใหญ่นี่เป็นแนวทางที่ไม่น่าเชื่อนะครับรวดเร็วมาเร็วมาแรงในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้โอกาสที่ชาวปีกุนจะได้รับความสำเร็จเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทองเปิดกว้างขึ้นมาอย่างมากทีเดียวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นจักรพรรดินี นี่ก็เป็นดวงของสุภาพสตรีชาว ปีกุนนะครับท่านจะเด่นในเรื่องของการงานเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบงานสำคัญสำคัญก็ได้บริหารงานก็เก่งเจรจาตกลงเรื่องอะไรก็ดีเยี่ยมนะครับมีคนยอมรับนะครับการสื่อสารการพบปะกับผู้คนก็ประสบผลสำเร็จที่ดีมากทั้งงานประจำหรือว่าจะทำอาชีพส่วนตัวก็เด่นมากๆนะครับและก็สำคัญคือมีโอกาสรับเงินไม่น้อยนะครับรวยนะครับร่ำรวยได้รับเงินมีความสุขมีความเพลิดเพลินเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีความสมบูรณ์มั่นคงทั้งเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักนะครับท่านสุภาพสตรีชาวปีกุนนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเดอะซันนะครับนี่ก็มาแรงเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของอำนาจบารมีเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ ในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่น่าพอใจสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับท่านจะได้รับตำแหน่งใหม่ใหญ่โตขึ้นสำคัญสำคัญมากขึ้นมีทั้งชื่อเสียงนะครับนี่คือคนที่รอตำแหน่งงานนะครับทำงานประจำก็คาดหวังว่าถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหญ่โตสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงบารมีสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับก็เติบโตมั่นคงมีตำแหน่งคนทำงานอาชีพอิสระก็จะได้รับงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับการประมูลงานการรอคอยงานการที่มีลูกค้าใหญ่ๆโตๆขึ้นมาก็จะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือความมั่นคงในช่วงหกเดือนสุดท้ายที่ดีมากสำหรับชาวปีกุนนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สองนะครับมาดูเรื่องของการเงินนะครับทั้งที่ความจริงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึงก็ได้นะครับเพราะว่าเด่น มี Wheel of Fortune มาแล้วโชคลาภมาแล้วทรัพย์สินรายได้มาแล้วนี่มาดูส่วนที่อาจจะเป็นรายย่อยลงมาข้อปลีกย่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการดำเนินชีวิตนะครับมาดูในส่วนนี้นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับเป็นงานเป็นเงินที่มีความมั่นคงมีความสมบูรณ์ดีมากปัจจัยภายนอกเยอะแยะไปหมดบ้านที่ดินรถยนต์ความสำเร็จต่างๆดีเยี่ยมนะครับแต่ว่าท่านอาจจะกำลังรอความรักอยู่นะครับคือบางคนก็มีรวยได้นะครับแต่ว่าบางทีก็ขาดปัจจัยภายในใจนะครับคือรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มในในใจอยู่นะครับพี่น้องชาวปีกุนก็อาจจะอยู่ในสถานะแบบนี้ได้นะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นห้าถ้วยนั่นแหละคือการรอคอยที่อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับอาจรอความรักอยู่ด้วยสำหรับชาวปีกุนนะครับแม้ว่าดวงความรักยังมาแรงแต่ว่าบางคนก็อาจจะมาช้านะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเจ็ดเหรียญดูแลบริหารการเงินดีๆนะครับเพื่อ มันจะได้มีความมั่นคงต่อไปนะครับนี่คือเรื่องของการเงินที่เชื่อมโยงถึงเรื่องอื่นๆเป็นต้นว่าการรอคอยสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจและการบริหารการเงินนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามคือเรื่องของความรักโดยตรงนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญคือสุภาพสตรีชาวปีกุนนะครับ เชื่อมั่นในตัวเองมากนะครับในช่วงหกเดือนสุดท้ายนี้เชื่อมั่นในเรื่องของการทำงานสร้างอาชีพแล้วก็ทำได้ประสบผลสำเร็จที่ดีมากนะครับรับเงินไม่น้อยแต่ว่าอาจจะพอใจพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวด้วยก็เป็นไปได้นะครับคือความรักเอาไว้ก่อน ทำงานก่อนก็ได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของความรักนะครับเป็น Temperance นะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับในเส้นทางของความรักสำหรับคนที่รอความรักก็มีโอกาสสมหวังนะครับความรักความรักอาจจะมาช้าแต่ว่าก็ยังมีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสี่เหรียญการบริหารการเงินภายในครัวเรือนรอบคอบรัดกุมระมัดระวังแล้วก็มีโอกาสร่ำรวยต่อไปนะครับในแนวทางความรักนะครับบางคนก็เชื่อมั่นในตัวเองอยู่ได้สบายๆแต่ว่าการรอคอยความรักภาพรวมแล้วจะสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการเงินบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องอุปสรรคแนวทางการแก้ไข สำหรับ ชาวปีกุนนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชา ไม้เท้านะครับงานเด่น นะครับเหมือนกับเดอะซันเหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับคือการงานมีโอกาสที่จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับคือเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็ประสบผลสำเร็จที่ดีนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสองถ้วยนะครับความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกันการสื่อสารการพบปะกับคนรักก็จะเข้าใจกันปรับทัศนคติได้ปรับเปลี่ยนอะไรที่ไม่ดีได้หรือไม่ก็พัฒนาความรักให้เกิดความมั่นคงต่อไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นอัศวินถ้วยนะครับอาจจะมีการรอคอยการรอคอยไม่ได้ใช่เรื่องเสียหายนะครับในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้สำหรับชาวปีกุนนะครับแต่ว่าเป็นการเรียนรู้เป็นการเพิ่มทักษะเป็นการที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรออะไรอยู่นะครับก็ต้องศึกษาเรียนรู้ควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ทำงานสร้างงานและก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับชาวปีกุนนะครับเป็นอัศวินเหรียญมีเงินก้อนที่รอก็จะได้รับนะครับสรุปสั้นๆว่ารวยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีกุนในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีโอกาสดีมากนะครับในการที่ท่านจะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีการงานที่มีความมั่นคงขึ้นเพราะเป็นเส้นทางของ The Sun อยู่ในหน้าที่การงานนั่นคืออำนาจบารมีมีตำแหน่งงานที่ใหญ่โตขึ้นมีความสำเร็จพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากๆนะครับและมีเส้นทางของจักรพรรดินีนั่นคือความรวยความมั่นคงความสมบูรณ์ในชีวิตทั้งเรื่องงานเงินและความรักและมี Wheel of Fortune ด้วยนั่นคือมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่จำนวนมากๆด้วยนะครับคือชีวิตของชาวปีกุนในช่วงหกเดือนสุดท้ายจะผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคและก็เริ่มต้นสร้างโอกาสใหม่ๆทั้งการงานการเงินและความรักก้าวสู่จุดที่มีความสำเร็จสูงสุดนะครับมีโอกาสใหม่ๆมีโอกาสที่ดีมากนะครับพี่น้องที่เกิดในปี กุนนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงชาวปีกุนนะครับค่อนข้างสั้นเพราะว่าดวงเด่นดีมากนะครับหาที่จะมาอธิบายมากกว่านี้ไม่ได้นอกจากคำว่ามีโอกาสรวยมีโอกาสที่สำเร็จมากๆนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ในกว้างๆนะครับไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เอาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้สร้างกำลังใจได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวปีกุนจงส่งท้ายปีนี้ในช่วงหกเดือนสุดท้ายด้วยความสำเร็จร่ำรวยนะครับรวยมากๆรวยเยอะๆไม่เป็นไรนะครับรวยแล้วมีโชคลาภมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ